สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมนะครับช่องสูตรหวย Kbor Channel นะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็เป็นสูตรดีๆนะครับที่จะมานำเสนอนะครับให้สมาชิกทุกท่านนะครับได้รับชมเป็นแนวทางกันนะครับ สูตรในวันนี้นะครับก็จะเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ก็จะนำมาสองสูตรนะครับในคลิปนี้นะครับมาเทียบชนกันนะครับ สถิติของสูตรก็เดินอยู่ที่ สิบเอ็ด งวดนะครับ ก็มาดูกันว่างวดที่ สิบสอง ผลคำนวณนะครับจะได้ตัวไหนเด่นนะครับคำนำนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็ให้สมาชิกทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะทวนสถิติของสูตรคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะไปคิดคำนวณนะครับสองงวดล่าสุดอีกครั้งหนึ่ง สูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ก็มาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยเลยนะครับ แถวที่หนึ่งจะเป็นสูตรที่หนึ่งแถวที่สองนะครับก็จะเป็นสูตรที่สองแล้วก็ผลรางวัลที่ออกนะครับมาดูงวดที่หนึ่งผลรางวัลนะครับออก สี่ หนึ่ง เจ็ด สูตรที่หนึ่งนะครับมาที่สี่หลักร้อย สูตรที่สองนะครับมาที่หนึ่งหลักสิบงวดถัดมานะครับออก หก ห้า สอง สูตรที่หนึ่งมาที่หกสูตรที่สองนะครับมาที่สองนะครับหลักหน่วย งวดถัดมานะครับออกแปด เจ็ด สามนะครับสูตรที่หนึ่งมาที่เจ็ดหลักสิบสูตรที่สองนะครับมาที่สามหลักหน่วยนะครับงวดถัดมานะครับออกเก้า ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์นะครับชนกันที่ศูนย์มาที่ศูนย์หลักสิบนะครับ งวดถัดมาออก เก้าศูนย์หก สูตรที่หนึ่งมาที่หก หลักหน่วยนะครับ สูตรที่สองมาที่เก้า หลักร้อย งวดถัดมาออกศูนย์หนึ่งเก้า สูตรที่หนึ่งมาที่เก้า หลักหน่วย สูตรที่สองนะครับมาที่หนึ่ง หลักสิบ งวดถัดมาออกเก้าศูนย์สามนะครับสองศูนย์นะครับเจอกันที่ศูนย์ ก็มาที่ศูนย์ หลักสิบ งวดถัดมาออกสองเจ็ดสองนะครับ สูตรที่หนึ่งมาที่สองนะครับหลักร้อยและหลัก หน่วยนะครับ สูตรที่สองนะครับมาที่เจ็ด หลักสิบ งวดถัดมาออกแปดเจ็ดสอง สูตรที่หนึ่งมาที่สองหลักหน่วย สูตรที่สองนะครับมาที่เจ็ด หลักสิบ เมื่อถัดมานะครับออกหกศูนย์ห้า สูตรที่หนึ่งนะครับมาที่ห้าหลักหน่วย สูตรที่สองนะครับมาที่ศูนย์หลักสิบ แล้วก็งวดถัดมานะครับออกห้าสามศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับชนกันที่ห้า ก็มาที่ห้าหลักร้อยนะครับ มาดูวิธีการคิดคำนวณนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ จะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นสองครั้ง บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักสิบสามตัวหน้าที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าที่สองบวกหลักร้อยนะครับสามตัวท้ายที่สองบวกหลักสิบสามตัวท้ายที่สองสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกแปดนะครับเป็นค่าคงที่ จากสูตร สองบวกหกบวกหกบวกสองบวกหนึ่ง บวกแปดบวกแปดนะครับบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกแปดเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับห้าสิบห้า ก็ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขห้า ตัวเดียวนะครับนำมาเป็นตัวเด่นนะครับ ผลรางวัลนะครับออก หก ศูนย์ ห้านะครับ ในงวดนี้ก็มาที่ห้า หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ จากสูตร เก้า บวก สอง บวก สอง บวก ห้า บวก หก บวก หนึ่ง นะครับ บวก สี่ บวก เก้า บวก เก้า บวก แปด เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ ห้าสิบห้า ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข ห้า นำมาเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก ห้า สาม ศูนย์ นะครับ ในงวดนี้ก็มาที่ ห้า หลักร้อยบนนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ ผมก็จะทวนสูตรที่ใช้ในการคิดคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับจะใช้หลักแสนนะครับ บวกกับหลักหมื่นสองครั้ง บวกหลักหน่วยบนนะครับ บวกหลักสิบสามตัวหน้าที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าที่สอง บวกหลักร้อยสามตัวท้ายที่สอง บวกหลักสิบนะครับ สามตัวท้ายที่สอง สองครั้งนะครับ บวกแปดเป็นค่าคงที่ จากสูตร หนึ่งบวกหกบวกหกบวกศูนย์บวกหกบวกสี่ บวกศูนย์นะครับ บวกหกบวกหกบวกแปดเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ สี่สิบสาม ก็ใช้แค่หลักหน่วยนะครับ คือเลข สาม นะครับ นำมาเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวเดียว สูตรที่หนึ่งนะครับ ผลคำนวณก็จะเด่นที่ สาม นะครับ มาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับ สูตรที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ สูตรนี้นะครับจะใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักหมื่น บวกหลักพันนะครับ บวกหลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักสิบนะครับ สามตัวหน้าที่หนึ่ง สองครั้ง บวกหลักสิบ สามตัวหน้าที่สอง บวกหลักหน่วยนะครับ สามตัวท้ายที่สอง บวกห้า เป็นค่าคงที่ จากสูตร สองบวกหกบวกสี่บวกสองนะครับ บวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสี่บวกห้าเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ สามสิบ ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขศูนย์ นำเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวเดียว งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก หก ศูนย์ ห้า ในงวดนี้ก็มาที่ศูนย์ หลักสิบ งวดถัดมานะครับ จากสูตร เก้า บวก สอง บวก สอง บวก ห้า บวก หนึ่ง บวก หก บวก หก นะครับ บวก แปด บวก หนึ่ง บวก ห้า เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ สี่สิบห้า ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข ห้า นำมาเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวเดียว งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก ห้า สาม ศูนย์ นะครับ ในงวดนี้ก็มาที่ ห้า หลักร้อยบนนะครับ มาดูงวดล่าสุดผมก็จะทวนสูตรนะครับที่ใช้คิดคำนวณอีกครั้งหนึ่ง สูตรนี้นะครับใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักหมื่น บวกหลักพัน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักสิบนะครับ สามตัวหน้าที่หนึ่ง สองครั้ง บวกหลักสิบ สามตัวหน้าที่สอง บวกหลักหน่วยนะครับ สามตัวท้ายที่สอง บวกห้าเป็นค่าคงที่ จากสูตร หนึ่ง บวกหก บวกเก้า บวกศูนย์ บวกหก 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 นะครับ บวกแปด บวกหก บวกห้า เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ ห้าสิบสาม ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข สาม นะครับ นำมาเป็นตัวเด่น ตัวเดียวนะครับ สูตรที่สองจากผลคำนวณก็จะเด่นที่ สาม ประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เดือนที่เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ สองสูตร มานำเสนอให้สมาชิกทุกท่านได้รับชมเป็นแนวทางกันนะครับ สองสูตรนะครับ ในงวดนี้ก็จะชนกันที่ สาม นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าผลรางวัลนะครับที่จะออกนะครับในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เดือนที่เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลคำนวณนะครับจะออกมาตรงกับผลรางวัลหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ